ฮานีย์-การ์เซีย ซ้อมโชว์อวดหุ่นแล้ว โดยล่าสุดนั้นศึกชิงแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทของ WBC พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ระหว่างเดวิน ฮานีย์เจ้าของแชมป์โลก เขาจะขึ้นชกกับทางไรอัน การ์เซีย นักชกชาวอเมริกันเพื่อนร่วมชาติ ซึ่งล่าสุดนักชกทั้งสองก็ได้ออกมาซ้อมโชว์สื่อที่เกียร์สันยิมในบรุกลิน นิวยอร์กเพื่อโปรโมทศึกชิงแชมป์โลกของพวกเขา ที่จะมีขึ้นในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ตามเวลาในประเทศไทย ที่บาร์เคลเซ็นเตอร์ในบรุกลิน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา สำหรับเดวิน ฮานีย์เขาเป็นเจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบเอ็ด ครั้งชนะน็อก สิบห้า ครั้ง เขาไม่เคยแพ้หรือเสมอใคร และเขาก็เป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทเพียงหนึ่งเดียว ปัจจุบันเขาเป็นแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ของ WBC จากการเอาชนะเรจิสโปเกต ส่วนทางคิงไรอัน การ์เซีย เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบสี่ ครั้งชนะน็อก ยี่สิบ ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้ง ให้กับทางแท้งเดวิดในพิกัดแคชเวท หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง